อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งปลาครับเพิ่นไปหาปลาเบิ่งเบิ่งตัวใหญ่เลยครับโอ้โห สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับอุ้ยสดๆเลยตัวนี้ยังบ่ทันตายได้นี่
ยังยังยัง
โอ้ยเอาไปเลี้ยงได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงได้
เลี้ยงบ่ได้ดอกเลี้ยงท้องเลยนะ
เอาไปโอ้ยเพิ่นเพิ่นเอา นี่เพิ่นห้อยหมาดมาครับปลายังก่อนนี่
ปลาจีนครับปลาจีน
นี่
หมอไปไปตกได้มาตาบ้านใดนี่
มันปลาขาวครับปลาขาว
น้องบ้านปลาขาว
โอ้เอามาโซ่อีกแน่มาโซ่อีกแน่น่ะปลายังตัวนั้นสามสี่ตัวบักใหญ่นี่
จุกได้ปลานิ่นวะ
บ่ อันนี้ปลายังนี่ปลานี่ตอนนี้
ปลานี่นวลจันทร์ครับ
อ๋อนวลจันทร์บ่โอ้นี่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 เพิ่นว่า
นี่ปลา ปลาจีน
น้องปลาขาวแพห้าห้าร้อยบาทบ่ค่าไปลงเนี่ยคุ้มเน่มันได้หลายแห้งเนาะโอ้ยปลามันหลายแห้งปานนั้นบ่
ครับ
ว้าทุกเอาขึ้นได้
บ่บ่
ฮะ
ด้ะ
มีทำนี่ละบ่
เอา
ไผได้ตึกถือ
ถือว่าได้ตัวใหญ่ครับเดี๋ยวนี้คุ้มได้ห้าร้อยเนาะ คนไหนเป็นหยังอะอยู่ในกระสอบนั่น
ตัวนั้นแห
แหครับแหครับแห
โอ้บ่โอ้ได้ซ้ำนี่บ่ซ้ำนี่ก็เอาเลยครับห้าร้อยมันโอ้ยมันตัวใหญ่เนาะ บักใหญ่เลยว่าเอาเฮ็ดจัง
ปลานิ่นตัวจักบาทนั่นน่ะ
เอาเฮ็ดจังไดกินจังสิแซ่บเนี่ย
ตัวละสามร้อยคนแล้ว
ฮะ
ก้อยก้อย
เอาเฮ็ดจังไดกินจังสิแซ่บปลาจีนเนี่ย
ก้อยครับก้อยต้ม
ก้อยก้อยก้อยกับต้มบ่
แล่เนื้อครับแล่เนื้อครับแล่เนื้อออกบางกัน
แล่เนื้อเป็นหนึ่ง
บ่
ต้ม
บ่
โอ้สุดยอด
แม่นบ่โอ้แบบแบบได้สดๆเลยวะเนาะ
ครับสุดยอดเลยครับ แม่ครับนิ่น
โอ้สุดยอดเลยอ่าสุดยอดเลยเนี่ยพี่น้องทั้งบ้านดวนหน่อยเพิ่นไปหามาได้เพิ่นว่าเนี่ย
นิ่นนิ่นบาบบาบอยู่ครับนี่
โอ้ยนี่แหละครับนี่เนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด